สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
เฮ้ย นี่มีแต่สถิติการเป็นโรคมะเร็งนะเนี่ยนี่เกิดเป็นผู้หญิงนี่ลำบากผู้ชายเยอะนะเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งเต้านมมั่งมะเร็งมดลูกมะเร็งปากมดลูกเอ่ยโอ้โหเกิดเป็นผู้ชายนี่สบายกว่าผู้หญิงเยอะเนอะ
<laughs> พี่แน่ใจเหรอว่าสบายผู้ชายนะมีมะเร็งตับนะมะเร็งลูกอัณฑะนะแล้วนี่มะเร็งต่อมลูกหมากนะนับวันตอนนี้แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
จริง
ต่อมลูกหมากเหรอ ต่อมลูกหมากก็ลูกอัณฑะของเราสิ
เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้
อ้าว
ลูกหมากกับลูกอัณฑะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับสวัสดีครับ
อ้าว ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันแล้วมันอยู่ตรงไหนหนูอยากรู้ค่ะ
ครับ
คือจริงๆไอ้ต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็อยู่หุ้มล้อมรอบตัวท่อปัสสาวะ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าของลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งคนมักจะถามเลยว่าลูกหมากนี่ทำหน้าที่อะไรแล้วมันก็ทำหน้าที่สร้างน้ำเลี้ยงตัวอสุจิ เพื่อให้ตัวอสุจิเนี่ยเหมาะที่จะเข้าไปผสมกับไข่นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็พวกนี้เนี่ยมักจะโตขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะครับด้วยอิทธิพลของฮอร์โมนเพศชาย
อ๋อค่ะ
อ๋อ คุณหมอครับแล้ว
ครับ
ถ้าในกรณีต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นมะเร็งได้ไหมครับเนี่ย
เออเออ
ครับจริงๆไอ้ทั้งสองโรคเนี่ยเราจะพบในกลุ่มคนที่สูงอายุนะครับแล้วก็อาการมันจะคล้ายคลึงมาก
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วสองโรคนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ตัวเนื้อต่อมลูกหมากโตธรรมดาไม่ได้กลายที่จะเป็นมะเร็งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรามักจะพบว่าสองอันนี้มีอยู่ด้วยกันด้วยได้
อ๋อ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
ดีใจมากเลยเขาไม่ได้อยู่กลุ่มผู้สูงอายุอะ
อ๋อ
<laughs> ลักษณะนี้ไปด้วยกันไปปั่นจักรตึง
อ๋อ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยตายาน
ไป
โอ้โห กลัวเป็นโรคจนถึงกับต้องแอ๊บเด็กเลยนะครับเนี่ย วันพรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาติดตามโรคมะเร็งต่อมลูกหมากกันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณหมอครับไอ้ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งแล้วมะเร็งต่อมลูกหมากมันเกิดจากอะไรครับเนี่ย
เออจริงด้วย
ครับจริงๆแล้วคงจะสามารถชี้ชัดลงไปได้ 100% เนี่ยยากนะครับแต่ในปัจจุบันเราจากการศึกษาและวิจัยเราพบว่าในกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ อืม
กลุ่มคนเหล่านี้จะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าประชากรโดยทั่วไปครับ
อืม
องค์ประกอบที่มีผลต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากมีดังนี้ครับ 1. อายุ เราจะพบโรคนี้ในคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีเป็นส่วนใหญ่ 2. ประวัติครอบครัว ถ้ามีพ่อ พี่ชาย หรือน้องชายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก จะทำให้มีโอกาสเสี่ยงมากขึ้น 3. เชื้อชาติ มะเร็งต่อมลูกหมากพบมากในคนแอฟริกันมากกว่าคนผิวขาว และพบได้น้อยในคนเอเชีย 4. มีเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงในต่อมลูกหมาก 5. การกินอาหารพวกเนื้อสัตว์ ไขมันสัตว์มาก ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าคนที่กินผักและผลไม้ครับ
โอ้โหอร่อยนะ
กินเยอะ
เออ
นะกินหน่อยเร็วจะได้ไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่เป็นไง
พี่หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ต่อมลูกหมงลูกหมากอ่ะหนูไม่เกี่ยว
อ้าวผู้หญิงไม่มีเหรอ
จะมีได้ไงจะบ้าเหรอ
โอ้โห
หมอคะแล้วมะเร็งต่อมลูกหมากนี่อาการเขาเป็นยังไงอะคะ
ครับจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับระยะนะฮะในระยะเริ่มแรกเนี่ยอาจจะไม่มีการอะไรเลยนะครับ
เออ
ทีนี้ในทางกลับกันในกลุ่มคนที่มีอาการโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นระยะที่เป็นเยอะแล้วนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ซึ่งอาการมีอะไรได้บ้างเช่นอาจจะมีปัสสาวะเป็นเลือด
เออ
ปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่สุด
เออ
นะครับหรือว่าแม้แต่การแข็งบกพร่องของการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะครับก็อาจจะมีได้
อืม อ๋อ
นะครับ
เหรอคะ
คุณหมอครับแล้วถ้ามันไม่แสดงอาการชัดเจนอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราเป็นนะครับ
เออ เออ
วันพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันครับว่าโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้าง
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
จบยัง พูดจบยัง
จบแล้ว เออ
จบแล้วจะได้ถามคุณหมอต่อ
เออโอ้โห
หมอครับแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราเป็นหรือไม่เป็นไอ้มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับจะรู้ได้โดยวิธีการมาตรวจเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะที่อายุ
อ๋อ
50 ปีขึ้นไปแนะนำว่าอย่างน้อยควรจะมาตรวจปีละครั้งครับ
ค่ะ เหรอคะแล้ววิธีการตรวจนี่เขาตรวจกันยังไงอะคะ
สำหรับวิธีการตรวจเนี่ยจริงๆแล้วก็อาศัยการซักประวัติตรวจร่างกายทั่วไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยแพทย์จะต้องทำการเจาะเลือดที่ว่าเจาะหาค่า
อืมค่ะ
PSA
อ่า
นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือจะใช้นิ้วเนี่ยนะครับคลำต่อมลูกหมากโดยล้วงผ่านทางทวารหนัก
ฮะ
อ๋อก็ดีครับฮะ
ฮะ ฮะ
อะไรนะครับคุณหมอ นี่คำผ่านทวารหนักข้างล่างเนี่ยครับโอ้โหไม่ไหวนะ
ครับผม
วิธีการคลำต่อมลูกหมากตรวจทางทวารหนัก แพทย์จะทำการตรวจโดยใช้นิ้วสอดเข้าไปทางรูทวารหนัก เพื่อตรวจคลำขนาดรูปร่าง และความยืดหยุ่นของต่อมลูกหมาก มักใช้เวลาแค่ 1-2 นาที หากเป็นมะเร็ง มักคลำได้ก้อนแข็งและขรุขระ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้เวลาน้อย และให้ผลค่อนข้างชัดเจนครับ
หมอครับ มันไม่มีวิธีอื่นเลยครับนอกจากคำทวารหนักครับคำทางคอได้ไหมครับ
มันจะไปถึงได้ยังไงละมือหมอต้องล้วงไปทั้งแขนแล้ว
ก็มันกลัว
พี่ใจเย็นๆเพื่อสุขภาพเรานะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆ
โอ้โหไม่ต้องงอได้ไหมตรงก็น่ากลัวแล้วโอ้ย
จริงๆนิดๆหน่อยๆถ้าเจอเร็วรักษาหายเร็วใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับใช่จริงๆแล้ววิธีตรวจก็มีวิธีเดียวก็คือการตรวจทางทวารหนักนะครับนอกจากนี้ถ้าเกิดแพทย์สงสัยแพทย์ก็จะมักจะแนะนำให้เจาะชิ้นเนื้อผ่านทางทวารหนักต่อไป
ฮะเจาะชิ้นเนื้อเองครับนี่คุณหมอแย่ทวารหนักไม่พอยังเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอีกเหรอ
ใจเย็นๆก่อนครับคุณโจโจ้ วิธีการตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากโดยการตรวจชิ้นเนื้อนี้จะเป็นยังไง พรุ่งนี้ได้ทราบกันแน่นอนครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะคุณหมอคะตกลงว่าวิธีการตัดชิ้นเนื้อมาตรวจเนี่ยเขาต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ฮะคุณหมออย่าตอบนะครับผมไม่อยากฟังผมกลัว
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ฟังไม่ฟัง
พี่ต้องฟัง
ไม่เอาไม่เอามันน่ากลัว
พี่ต้องฟัง เราต้องรับมือกับมันเข้าใจป่ะคุณหมอคะตอบเลยค่ะตกลงตัดชิ้นเนื้อทำไงคะ
ครับคือเราจะตัดชิ้นเนื้อเพื่อไปพิสูจน์ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งการทำเนี่ยหมอจะใช้วิธีการสอดเครื่องมือที่เรียกว่าอัลตราซาวด์ไปทางทวารหนักนะฮะ
อ่า อ่า
จากนั้นเราจะสอดเข็มเล็กๆผ่านทางหัวอัลตราซาวด์
อ่า ค่ะ
เพื่อที่จะเจาะดูตำแหน่งที่เหมาะสมไปตรวจนะโดยชิ้นเนื้อที่เราไปตรวจเนี่ยจะใช้ประมาณ 10-12 ชิ้นนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราสามารถทำโดยใช้วิธีฉีดยาชาได้
โอ้โหขนาดนี้ครับโอ้โหตายแน่เลยแม่ตายแน่งานเนี้ยตายแน่เลยอะ
ใช่พี่ตายแน่ถ้าพี่ไม่ตรวจแล้วพี่เป็นมะเร็งพี่ตายแน่
โอ้โห
จริงใช่ไหมคะหมอ
ครับสำหรับถ้าตรวจเจอในระยะแรกเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดเราเจอในระยะที่เป็นมากแล้วเช่นระยะ3ระยะ4 เราพบว่าถึงแม้จะรักษาได้แต่ว่าการรักษาทำด้วยความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญผมจึงอยากแนะนำว่าอยากจะให้มาตรวจกันเป็นประจำทุกคนครับ
นะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
คุณหมอครับแล้วถ้าตรวจแล้วเป็นขึ้นมาแล้วทำไงครับเนี่ย
เอ้าตรวจแล้วเจอก็ต้องรักษาสิครับพี่
เอ้ารักษาเหรอ
อ้าว
รักษาไงครับคุณหมอครับ
เอ้าก็ถามคุณหมอสิจะมาถาม
ก็เนี่ยก็ถามคุณหมอหันไปทางคุณหมออยู่นี่ไง
เอ้าแล้วทำไมหมอไม่ตอบอ่ะ
ก็นั่นนะสิคุณหมอครับทำไงครับ
เอาถ้าอยากรู้ว่ามะเร็งต่อมลูกหมากจะมีวิธีการรักษายังไง ต้องรอติดตามพรุ่งนี้นะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะคุณหมอคะตกลงเนี่ยมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยค่ะมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
ครับสำหรับวิธีการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะครับก่อนอื่นผมอยากจะขออธิบายระยะของโรคซึ่งแบ่งเป็น4ระยะด้วยกันให้ฟังก่อนครับ
ค่ะ
ระยะที่ 1 มะเร็งมีขนาดเล็ก ตรวจพบได้จากการเจาะตัดชิ้นเนื้อ มักไม่มีอาการในระยะนี้ ระยะที่ 2 มะเร็งมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ยังอยู่ในต่อมลูกหมาก พบได้โดยการตรวจทางทวารหนัก ระยะที่ 3 มะเร็งมีขนาดใหญ่ขึ้น จนอุดกั้นทางเดินปัสสาวะ มักมีอาการที่ระบบทางเดินปัสสาวะ ระยะที่ 4 มะเร็งลุกลามไปสู่ส่วนอื่นๆ อาการคล้ายระยะที่ 3 อาจมีอาการปวดหลัง ปวดกระดูก น้ำหนักลด อ่อนเพลีย และเป็นอัมพาตได้ครับ
ไอ้ยะ
เออ
โอ้โห นี่มันน่ากลัวตอนตรวจนะครับคุณหมอ
ครับคืออย่างนี้นะครับขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะครับในกรณีที่เป็นระยะแรกเริ่มเนี่ยการรักษาเนี่ยเราก็ใช้วิธีการผ่าตัดเป็นหลักนะครับอะไรก็ตามในคนไข้ที่เช่นมีความเสี่ยงในการผ่าตัดหรือไม่อยากจะรับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดเราก็มีทางเลือกอื่นเช่นการใช้วิธีการฉายรังสี
ค่ะ ค่ะ เออ
นะครับหรือใช้วิธีการฝังแร่
เออ
ที่เราเรียกว่า brachytherapy นะครับ
อืม
สำหรับในคนไข้ที่เป็นระยะ 3 ระยะ 4 ที่เป็นเยอะแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยเราจะใช้ยาต้านฮอร์โมนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
นอกจากนี้เนี่ยเราก็อาจจะมีการฉายรังสี
อืม
ในบางจุดที่เพื่อจะช่วยลดความเจ็บปวดนะครับอย่างไรก็ตามคนไข้ที่เป็นเยอะแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยเพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการคงไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
อืม อืม อ๋อเหรอคะฮะเฮ้ยพี่ลุกทำไมเนี่ย
พร้อมแล้วครับ ผมพร้อมให้คุณหมอตรวจแล้วครับ
เฮ้ย
มาเลยครับคุณหมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะข้างหน้าข้างหลังเต็มที่เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
ต้องอย่างนี้สิครับคุณโจโจ้ แต่เราไปตรวจที่ห้องตรวจจะดีกว่านะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีโรคอะไรมานำเสนอกันอีก ติดตามชมกันนะครับ